สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สี่ คลิปนี้จะเป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ให้เราแยกเส้นขีดของตัวอักษรจีนมาดูกันว่าแต่ละข้อตอบว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะแจกใบงานนี้คืนไปให้อ่านสอบปลายภาคนะ จะมีข้อสอบอันนี้อยู่ในข้อสอบปลายภาคด้วยนะคะ ใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็แก้ไขลงไปในแบบฝึกหัดในใบงานของตัวเองด้วยนะอ้าวมา ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งให้เส้นขีดมาตัวอักษรจีนตัวนี้นะคะ ตัวอักษรจีนตัวนี้แบ่งเส้นขีดออกเป็นทั้งหมดห้าเส้นขีดด้วยกัน โดยที่ให้เราเขียนชื่อเส้นขีดลงไปเอง เส้นขีดเส้นที่หนึ่งให้มาแล้วนะคะ จากบนขวาเฉียงลงมาล่างซ้าย เส้นนี้มีชื่อว่า เส้นนี้มีชื่อว่าเผีย เผีย อ่า เขียนคำตอบแบบนี้ลงไป ข้อเส้นที่สอง เส้นขีดเส้นที่สองขีดเส้นตรงเส้นตั้งลงมานะคะ มีชื่อว่า สู้ สู้ เวลาที่เขียนในข้อสอบให้เราเขียนเป็นตัวพินอินก็ได้ หรือว่าเป็นคำอ่านภาษาไทยก็ได้นะคะ เส้นขีดเส้นที่สาม เส้นขีดเส้นที่สาม มีชื่อว่า มีชื่อว่า เสียโก เสียโก เส้นขีดเส้นที่สี่ มีชื่อว่าถี ห้า มีชื่อว่าเตียน อ่า อันนี้คำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองแยกเส้นขีดตัวอักษรจีนตัวนี้ออกมาได้สามเส้นขีด มีเส้นขีดอะไรบ้าง เส้นขีดที่หนึ่งมีชื่อว่า เพียเตียน เพีย เตียน อ่า เส้นขีดเส้นที่สองมีชื่อว่าเพีย เส้นที่สามมีชื่อว่า มีชื่อว่าเหิง อืม ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ แยกเส้นขีดออกมาได้ทั้งหมดหกเส้นขีดนะ มีชื่อว่าอะไรบ้าง หนึ่งกับสองเป็นชื่อ เป็นเส้นขีดเหมือนกันแน่นอนต้องเป็นชื่อเดียวกันนะคะ มีชื่อว่าเพียจือ เพีย จือ อ่า เหมือนกันก็ต้องชื่อเดียวกันใส่ลงไปเลยเพีย จือ เส้นขีดเส้นที่สาม เส้นนี้นะคะ มีชื่อว่าถี เส้นที่สี่ขีดเส้นนอนมีชื่อว่าเหิง เส้นที่ห้าขีดเส้นตั้งมีชื่อว่าสู้ และเส้นที่หกอ่าเหมือนกันนะคะ สี่กับหกเหมือนกันก็ต้องเป็นชื่อเดียวกันก็คือเหิง <coughs> ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ แยกเส้นขีดออกมาจะได้อยู่ทั้งหมดหกเส้นขีดด้วยกันมีชื่อว่าอะไรบ้าง เส้นขีดที่หนึ่งด้านบนสุดเลยนะคะ เราเรียนกฎการเขียนไปแล้วด้วย จากบนลงล่างเนาะ ด้านบนสุดเลยมีชื่อว่าขีดเส้นนอนมีชื่อว่าเหิง อ่าแล้วแล้วตัวนี้คือตวัดเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะทำให้มันเป็นตะขอเฉยๆอ่ะอ่าหักกลับหรือว่าตวัดกลับลงมาให้มันเป็นตะขอก็จะมีชื่อว่าโก อย่าสับสนนะคะระหว่างเหิงโกกับเหิงจือเพราะฉะนั้นดูดีๆข้อเส้นขีดเส้นที่สองเส้นที่สองมีชื่อว่าเตียนสองกับสามเหมือนกันนะคะสองกับสามเหมือนกันมีชื่อว่าเตียนก็เขียนลงไปสองครั้ง เตียนเส้นที่สี่มีชื่อว่าเพีย เส้นที่ห้าเป็นเส้นนอนเส้นนอนมีชื่อว่าเหิง และเส้นที่หกนะคะเส้นที่หกมีชื่อว่าหน้า อ่าอันนี้ก็คือเฉลยของข้อที่สี่นั่นเองนะคะต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าแยกเส้นขีดออกมาแล้วจะได้อยู่ทั้งหมดเก้าเส้นขีดอ่าทุกคนน่าจะพอจะรู้แล้วแหละว่าแต่ละเส้นขีดเพราะว่าแต่ละตัวอักษรจีนก็จะมีเส้นขีดเดิมๆซ้ำๆกันนี่แหละนะคะมาจากซ้ายไปขวาเส้นขีดเส้นที่หนึ่งบนสุดเลยก็คือเตียน แยกออกมาเส้นขีดเส้นที่สองเส้นขีดเส้นที่สองนะคะมีชื่อว่า เหิง เจ๋อ ถี ต่อไปเส้นที่สามเหมือนกันกับเส้นที่หนึ่งนะคะชื่อเดียวกันเลยมีชื่อว่าเตียน ต่อไปเส้นที่สี่เส้นขีดที่สี่มีชื่อว่าเพีย ถ้าผิดพลาดถ้าครูเฉลยผิดหรือยังไงสงสัยยังไงสามารถแชทมาถามได้นะคะต่อไปเส้นที่ห้าเส้นที่ห้าเป็นเส้นตั้งเส้นตั้งมีชื่อว่าสู้ และเส้นที่หกเส้นที่หกนะคะอันดับแรกเลยเส้นนอนแบบนี้เส้นนอนจะมีชื่อว่าเหิงหักลงมาให้เป็นเหลี่ยมจะมีชื่อว่าเจอตวัดขึ้นให้เป็นตะขอมีชื่อว่า โก เส้นที่หกมีชื่อว่าเหิงเจอโก ต่อไปเส้นที่เจ็ดเส้นที่เจ็ดก็เป็นเส้นนอนเส้นนอนมีชื่อว่าเหิง เส้นที่แปดเพีย และเส้นที่เก้าเส้นที่เก้ามีชื่อว่า สู้ วาน โก สู้ขีดเส้นตรงวานโค้งโกหักให้ขึ้นไปให้มันเป็นตะขอนั่นเองต่อไปข้อที่ หกข้อที่หกนะคะไม่ได้ให้แยกเส้นขีดไม่ได้แยกเส้นขีดให้เออแต่บอกมาว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่เส้นขีดให้มาทั้งหมดสี่วงเล็บก็แสดงว่ามีสี่เส้นขีดอ่ะแยกไปเลยให้มันได้สี่เส้นขีดเส้นขีดจากซ้ายไปขวานะคะเส้นขีดเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเส้นที่สามแล้วก็เส้นที่สี่เส้นขีดเส้นที่หนึ่งนะคะมีชื่อว่าเพีย เส้นที่สองมีชื่อว่าเหิง เจ๋อ โก เหิงเจ๋อโก และเส้นขีดเส้นที่สามกับสี่เหมือนกันต้องชื่อเหมือนกันแน่นอนนะคะขีดเส้นนอนมีชื่อว่าเหิง ตัวนี้ก็จะต้องเป็นเหิงเหมือนกัน ต่อไปเส้นขีดที่ตัวอักษรที่เจ็ดอ่าข้อที่เจ็ดนะคะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแต่ว่าแยกกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยออกมาให้มันเป็นสามเส้นขีดมีตัวไหนบ้างหนึ่ง สองแล้วก็สามต่อไปบอกชื่อเส้นขีดเส้นตั้งมีชื่อว่า สู้ อืมตัวที่สองนะคะเป็นเส้นนอนแล้วก็ขีดหักลงมาให้เป็นเหลี่ยมเส้นนอนมีชื่อว่าเหิง หักให้เป็นเหลี่ยมมีชื่อว่าเจ๋อ ต่อไปเส้นที่สามเป็นเส้นนอนก็เหิงมาอีกรอบหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่เจ็ดต่อไปข้อที่แปดข้อที่แปดไม่ได้ให้วงเล็บมาเลยไม่ได้ให้วงเล็บมาเลยนะคะให้เราไปแยกเส้นขีดเองว่ามันมีกี่เส้นขีดอ่ามาดูกันอันนี้คือเส้นขีดที่หนึ่ง เส้นขีดที่สองเส้นขีดที่สามแล้วก็เส้นขีดที่ สี่ เส้นขีดที่หนึ่งนะคะมีชื่อว่า มีชื่อว่าเหิง เพีย อ่าต่อไปเส้นขีดที่สองเส้นขีดที่สองมีชื่อว่า สู้ โก สู้โก เส้นขีดที่สามเส้นขีดที่สามนะคะมีชื่อว่าเพีย และเส้นขีดที่สี่มีชื่อว่าหน้า อืม เรียบร้อยต่อไปข้อที่เก้าข้อที่เก้าให้แยกเส้นขีดเองมาดูกันว่ามีกี่เส้นขีดนะคะ หนึ่ง สองแล้วก็สามสามเส้นขีดนี้ชื่อว่าอะไรบ้างเส้นขีดที่หนึ่งมีชื่อว่า เหิง เจ๋อ เส้นขีดที่สองนะคะมีชื่อว่า สู้ เจออันนี้เจอที่หนึ่งนะอันนี้เจอที่สอง นะคะสู้เจอเจอแล้วก็อะไรต่อ โก อืมสู้เจอเจอโกสองเจอนะคะต่อไปเส้นขีดที่สามเส้นขีดที่สามเป็นเส้นนอนเส้นนอนมีชื่อว่าเหิง มีสามเส้นขีดด้วยกันนะคะสำหรับตัวอักษรจีนตัวนี้ ต่อไป ข้อที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองให้เราเติมเส้นขีดที่หายไปให้เป็น คำอ่านและก็ความหมายตามนี้ข้อที่สิบนะคะให้เติมเส้นขีดให้มีความหมายว่าหัวใจหรือตัวอักษรจีนอ่านว่าซินเติมลงไปตัวนี้นะคะตัวที่หายไปก็จะเป็นเส้นขีดเส้นนี้ อืมแล้วก็บอกชื่อเส้นขีดด้วยเส้นขีดเส้นนี้นะคะมีชื่อว่า มีชื่อว่าเสียโก เสีย โก เขียนลงไป เสีย โก และต่อไปข้อที่สองข้อที่สองให้เติมเส้นขีดที่หายไปโดยให้มีคำศัพท์ที่อ่านว่าเฉียนหรือว่าแปลว่าเงิน แปลว่าเงินนะคะอ่าคือตัวไหนที่หายไป เส้นเดิมหรือเปล่าตัวเดิมหรือเปล่าที่หายไปนะคะอ่าตัวนี้ ที่หายไป ตัวนี้จะมีชื่อว่า เหมือนกันไหมเหมือนกันกับตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะเหมือนกันแต่เหมือนกับแบบ ความโค้งความอะไรมันมันต่างกันนิดหน่อยแต่ก็เป็นเส้นขีดเส้นเดียวกันนั่นแหละนะคะมีชื่อว่าเสีย โก และตัวสุดท้ายข้อที่สิบสองข้อที่สิบสองให้เติมเส้นขีดที่หายไปโดยให้มีความหมาย ว่า เจียนนะตัวที่หายไปนะคะก็คือจะเป็นเส้นขีดเส้นนี้ที่หายไป มีชื่อว่าอะไรมีชื่อว่า สู้ วาน โก อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดทั้งหมดสิบสองข้อของเรานะคะเราสามารถ นำไปแก้ไขในใบงานที่เราส่งมาถ้าถูกก็คืออ่านแล้วก็มาสอบถ้าผิดก็คืออ่านแก้ไขคำตอบที่ถูกต้องก่อนแล้วค่อยอ่านมาสอบนะคะ